ครับ สวัสดีท่านสมาชิกนกนอกกรงทุกท่านนะครับ ช่องนอกกรงนะครับวันนี้เราพามาดูนะครับการป้อนอาหารลูกนกแรกเกิดนะครับ นี่ครับอายุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดี ครับวันนี้เราจะมาป้อนกันเราใช้อาหาร อาหาร ลูกนกนะครับ อาหาร ลูกป้อนนะครับอาหารลูกป้อนของนกของนกแก้วนะครับ เราใช้หลอดแบบนี้นะครับ เรามาดูวิธีการป้อนกันนะครับ นี่ นะครับ นี่ยังดิ้นอยู่นะครับอาจจะ ออกคืนวันที่สิบสามตอนสี่ทุ่ม นะครับตอนนี้ก็ถ่ายทำประมาณสี่ทุ่มของวันที่สิบสี่ก็ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดี นะครับ หลังจากที่เขาอึแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็มาป้อน มื้อแรกกันนะครับสำหรับลูกนก นะครับในขั้นตอนการป้อนนะครับก็ให้ ใช้ดัดทิชชู่ห่อตัวนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้เราไปกระทบเขาเยอะเกินนะครับ แล้วก็ อันนี้อุปกรณ์นะครับ อาหารก็ชงเหลวๆนะครับเหลวๆพอไม่ต้องไม่ต้องให้ข้นเนี่ย เหลวๆพอ ลูกนกแรกเกิดต้องการน้ำนะครับค่อยๆแตะนะครับแล้วก็หยดลงไป ที่ข้างๆปากเขานะครับนะครับ ข้างๆปากเขานะครับนี่นะครับ ข้างๆนะครับเห็นไหม ครับเราก็สังเกตว่าเขาเขากินเขากลืน หรือเปล่า นะครับ นี่นะครับ แล้วก็แตะแล้วก็หยอดกันไป นะครับลูกนกตัวนี้ฟักเองนะครับพอดีไป ตัดต้นไม้และได้ไข่มา แล้วก็เอามาฟักเอามาเข้าตู้ฟัก นะครับนี่เขากินนะครับก็กลืนตัวเล็กมากนะครับประมาณเท่า ผมไม่มือได้นะครับ อายุ ยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีหนึ่งวันพอดี เพราะว่าออกเมื่อวานตอนสี่ทุ่ม อันนี้ก็เลยมาป้อนอาหารให้ดูกัน นี่นะครับวิธีป้อนก็ คือเราแตะเล็กๆนะครับนิดนิดเดียว ครับพอเห็นว่าเขาขยับปากเขาก็กลืน อ่าจังหวะเขาอ้าปากแล้วก็แหย่ไป ก็บีบนะครับนี่ นี่นะครับ ประมาณไหนกินก็ไม่เยอะนะครับนิดเดียว เอาแต่ทีละนิดทีละนิดแล้วทีนี้เราเดี๋ยวพลิกให้ดูใต้ท้องนะครับ อ่าตรงกระเพาะมัน ทีนี้เราก็ ใช้กระดาษทิชชู่เช็ด ปากมั่งนะครับปากเขาเลอะ เราเช็ดออกซะบ้าง ค่อยๆเช็ดนะครับเบาๆนะครับไปแตะตัวแบบตรงๆไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเขาเล็กบางทีมือเราไปโดน ขาโดนตรงหน้าตรงปากตรงอะไรบางทีมันยังอ่อนอยู่ นะครับอาจจะ ลูกนกได้รับความบาดเจ็บนะครับหรือขาหักได้เพราะฉะนั้นเราก็ ใส่มือก็จริงแต่คือวางไว้เฉยๆวางให้เขาขยับเองนะครับเราไม่ได้บังคับเขา ในการขยับนะครับนี่เขาอยู่แบบไหนเราก็อยู่แบบนั้นนะครับเราก็พยายามพลิก ถ้าเกิดจะลุดอันนั้นก็พลิกเข้าไปนะครับพลิกให้เขาหายท้องก็ได้นะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่คือกระเพาะของเขานะครับกระเพาะแค่นี้ก็พอแล้วครับเนี่ยพอแล้ว พอแล้วแล้วทีนี้เราก็ค่อยมาป้อนอีกเอ่อ หลังจาก สองชั่วโมงผ่านไปสองถึงสามชั่วโมงนะครับ ก็ต้องป้อนทุกๆสองชั่วโมง นะครับถ้าเกิดเราเราเราจะพลิกดูนะครับเราพลิกดูประมาณนี้ ตรงกระเพาะมันป่องๆแล้วก็ถือว่าพอแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ เอาไปใส่ใน ใส่ใน ที่เก็บเหมือนเดิมแล้วก็เอาไปเข้าตู้อบ ตู้กกเหมือนเดิมนะครับ ตู้กกก็อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าถึงสามสิบหกองศานะครับก็ไม่เกินนี้นะครับแค่นี้นะครับมื้อหนึ่งแล้วก็ รอติดตามนะครับอ่าอย่าลืมกดติดตามช่อง นอกกรงกันด้วยนะครับ เราจะมาดูกันว่านกเขาเนี่ย ยังไม่แน่ใจว่าเป็นนกเขาไฟหรือเป็นนกเขาใหญ่นะครับรอติดตามตอนโตกัน นะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ